มาแข่งรถกันครับ
นี่รถ
วันนี้เราจะมารีวิวรถ
ขึ้น รีวิวรถวิว
อ่ะเริ่มมาประกอบ
ไม่รถวิววิววิ
มาแกะ
เก่ง
แม่แกะช่วย
เอ๊ะ แกะ
อ่ะหนูแกะดู
แกะแกะแกะ แกะ
แกะให้เด็กๆแกะกันเอง
วิ ชี
ว้าว
โอ้
มันต้อง อ้าว
ยังไงไม่จูอีบีจีอีบีอูตาลาวา
no เราไปดูตอนเสร็จกันเลย เย้ เสร็จไปแล้วกับที่ต่อ เป็นยังไง ความสำเร็จของเราอ่ะ
เงิน
tag team หน่อย tag team หน่อยเร็ว มาทำยังไง Give me five
ไป
อ่ะ ปิ่นเงิน give me five เอ
ไป
เอเสร็จแล้ว
มัน
มัน
โอ้ยโอ้
อ้อย
ย
อันนี้มันรถยี่ห้ออะไรวะ มันร้องอ้อยน่ะ
ลูกตำรวจฟัง
รถตำรวจอ๋ออ้อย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 
คือรถวางวาง
ไม่
คือรถวางวาง
ว้าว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 
แม่ทำไมแก ทำไมแก
ไม่เป็นไร
ไม่อะไร
เก็บไหม
น้องเอารถ
นี่รถบานเลยไหนมานับกันมีกี่
จัง
แม่เอาเก็บ
คัน ไหนนี่
อีกัน
ไหนกี่คัน อันนี้1 2 3 4 5 6 7
เอาไม่นับเลย
8 9
9
10
10 11
1
1
2
2
2 3
3
14 15 16 very good
โอ้ ย
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
รถจาย รถจาน
เออ
รถฟังเลย รถฟัง
รถพังเหรอ
ตำรวจ
มีที่ซ่อมรถเปล่า ไหนมีอู่ซ่อมรถ
ตำรวจอยู่นี่
ไหนตำรวจโอ้เก่งมาก ไหนดูดิ ไหนดูมีใครเป็นไรบ้าง
โอ้ย ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไฟไหม้ไฟไหม้
โอ้ย
ดับไฟหน่อยไฟไหม้
ไฟหังเลยพัง โอ้ย
ตาย
โอ้ยใจ หมดใจ เอาออก โอ้ย
อ้อยอ้อยอ้อย
ตาย พัง พังเล็ก โอ้ยช่วยด้วย ไม่เอา
เออ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เล่นอะไรอะลูก
โอ้ย
มันเละอย่างเงี้ย รถมันพังเหรอลูก รถมันพังเหรอ
โอ้ย
อ้อยอย่างเดียว
โอ้ยโอ้ย
<laughs> มันประเทศอะไรว่ามันร้องอ้อยอ้อย
จ้า
ไอ้รถพัง
นี่เรามีรถเลอะเลอะเลย
บอกเนี่ย
รถถู
มา bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ดีจ้า
bye bye
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
โอ้ย
bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
ไม่สนใจแล้ว
โอ้ยโอ้ย
bye bye ค่ะ
โอ้ย